ทุกเรื่องไม่ได้สักเรื่อง <laughs> เชื่อทันทีถ้าทำมาแล้ว <laughs> แต่ถ้ารู้ทุกเรื่อง และเวลาจะใช่เลือกแค่บางเรื่องไม่ใช่อ่ะใช้ได้ เนี่ยก็ไปเลือกกับบางเรื่อง อย่าเอาทุกเรื่องนะ เรื่องมันมีเยอะแยะหมดเลย เอ้าไอ้10เรื่องที่ว่าทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในเนี้ย ใครจะถามอะไรฉันมั่ง ห้ามบอกว่ารู้ทุกเรื่องแล้วไม่ต้องถาม <laughs> แกเข้าใจไม่หมดทุกเรื่องหรอก แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจะถาม ทุกรุ่น แต่บางทีมีคนอยากถาม แต่มันมีคนคอยเหยียบตีนอยู่นะ <laughs> มึงจะถามทำไม <laughs> เวลาน้อยแล้วนะ มึงถามก็เดี๋ยวก็กลับถึงบ้านมึง <laughs> อ้าวก็อย่าสงสัยครับ ใครสงสัยอะไรให้ถาม เสียเวลาแล้ว <laughs> อ้าวระหว่างที่จะถามเนี่ย ให้นึกก่อน ฉันจะแนะให้นิดนึง วันเนี้ยที่หัวหน้าพูดเมื่อตะกี้ ว่าถูกจับตั้งถูกจำลอง ถูกเขียนว่าต้องเป็นอย่างนั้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 น ไอ้นั่นไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่เวลาจะไปทำจริงๆนะ ฉันจะออกแนวคิดให้แกสักนิดนึงเนี่ยมาเนี่ยประมาณ 20-30 คนเนี่ย ทุกคนชอบไม่เหมือนกันหรอก ทุกคนก็รู้ไม่เหมือนกัน ห้ามไปทำเรื่องเดียวกันนะ มาที่เนี้ยห้ามทำเรื่องเดียวกัน ลองเก็บไปสักคนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่อง ตั้งใจเลยนะ แล้วไปถึงบ้านทำเลย ทำไอ้เรื่องที่เราอยากทำเนี่ย อย่าไปมองเพื่อน เพื่อนทำไงเหลืองแก แต่ฉันทำแบบเนี้ย อย่าไปฟังไอ้ตัวหนังสือว่าเขาเขียนไว้ว่าไง ไม่ต้องไปดูหรอก จะเขียนไว้ว่าไง ใครจะพูดไงก็ช่าง แต่ฉันทำแบบเนี้ย ทำแบบที่แกเอาตัวรอดได้นะ ทำไอ้เรื่องที่แกถนัดนะ หรือทำไอ้เรื่องที่แกพอมีความรู้อยู่บ้าง
สวัสดีครับ
ไม่เคอะไม่เขิน ไม่ติด ไม่ขัด
สวัสดีครับ
เลือกไปสักเรื่องอยู่ในเนี้ย แล้วไปทำให้ชำนาญมัน
ครับครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ไม่ต้องคุยกับใคร ใครชอบเผาถ่าน เอ้ยเผาถ่านมันดีนี่ว่ามันมีความรู้อยู่ข้างๆบ้านแกนั่นแหละ
คนหลับมาเลย คนหลับไป
ความรู้ทั้งหมดที่ฉันบอกว่านี่เนี่ยฉันมีอยู่10เรื่อง จริงๆมันอยู่ข้างบ้านแกทั้งหมดเลย จริงไหม ทำปุ๋ยก็ทำมาตั้งนานเลยที่บ้าน น้ำยาในผสมก็ทำมาตั้งนานแล้ว ไอ้หมูหลุมมันเลี้ยงก็มาตั้งนานแล้ว ก็สรุปแล้วทั้งหมด10ฐานที่อยู่ในเนี้ยอยู่ข้างบ้านแกมาตั้งนานแล้วนะ แต่ที่คนไกลๆกันเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยจะเชื่อถือกัน พอมาเห็นปั๊บไปนี่ข้างบ้านกูก็มีนี่ว่ากูเคยทำมาแล้วด้วย ครับลองกลับไปนะครับ ไกลเกลือส่วนใหญ่จะกินด่าง ก็กลับ ไปอยู่ไกลๆตัวซะ ไปหาวัดข้างๆบ้านนั่นแหละ วัดข้างบ้านไม่ต้องเดินทางไกล พระก็โกนหัวใส่ผ้าเหลืองเหมือนกันทั้งนั้นเนี่ย ท่องคาถาบทเดียวกันนั่นแหละนะโมตัสสะก็นะโมตัสสะเหมือนกันเลย <laughs> ไม่มีนะโมสัตตะใช่ไหมนะโมตัสสะทั้งนั้นนะ ท่องเหมือนกันตำรามีเหมือนกัน เทคนิคที่เห็นจากเนี่ยไปประดิษฐ์ประดอยเรียงร้อย ลองไปทำสักคนละเรื่องคนละเรื่องเรื่องอะไรก็ได้นะทำให้ชำนาญ ถ้ามันไม่ชำนาญทำซ้ำ เหมือนแก๊สเนี่ยแกเห็นเหมือนตะกี้ใช่ไหม เชื่อแกไปทำทีเดียวไม่รู้เรื่องหรอก แกต้องทำให้ผิดก่อน ให้มันผิด พอผิดแล้วมันจะรู้ถูก พอทำถูกแล้วพอถูกแล้วทำให้ผิดอีกนะทำผิดผิดถูกถูกผิดผิดอยู่ถูกซ้ำๆหลายหลายครั้งแกจะชำนาญ ไม่เข้าใจให้ทำซ้ำซ้ำบ่อยๆมันจะชำนาญ นี่เทคนิคของฉัน ทำบ่อยๆเรื่องที่ไม่เข้าใจก็จะกลับมาเข้าใจเอง พอเข้าใจเสร็จเรียบร้อยรู้ทั้งผิดรู้ทั้งถูก เวลาไปทำที่ไหนหรือไปฟังใครก็พูดรู้เลยไอ้เนี้ยโกหก ทำไมอ่ะกูทำมาก่อน <laughs> ไอ้ที่มึงพูดนะผิด <laughs> กูทำมาก่อนกูรู้ เขาเรียกรู้ทั้งผิดรู้ทั้งถูกนะ หลังจากนั้นพอมีความชำนาญเสร็จเรียบร้อยไหนลองมารวมกันตอนหลัง ไปหาผู้ใหญ่บ้านก็ได้ไปหาพัฒนาชุมชนก็ได้ จะเอาตรงไหนที่จัดตั้งที่ในหลวงเรียกบ่อยๆว่า one stop service ที่ที่เดียวมีทุกเรื่อง นั่นแหละไปรวมกันตรงนั้นแล้วรับประกันว่าแกไม่ทะเลาะกันหรอกเพราะไปทำคนละเรื่องนะ ไอ้นี่เผาถ่านไปทำเผาถ่านไม่ยุ่งกับปุ๋ยไอ้น้ำทำปุ๋ยไปทำปุ๋ยไม่ยุ่งกับถ่านทำคนละเรื่องคนละเรื่องจนชำนาญแล้วค่อยเอามารวมกันตอนหลัง ไอ้นั่นคือความสุดยอด เพราะมันไม่ทะเลาะกันทำเรื่องที่ถนัดถนัด ฉันเป็นมาก่อน เมื่อสมัยก่อนจะถูกให้รวมพลเหมือนกัน จะตั้งกลุ่มมาใช่ตั้งเลยเนี่ยได้51คน53คน55คนแล้วมาเอางบประมาณจากฉัน อยากได้ตังค์ก็ไปตั้งกลุ่ม <laughs> พอตั้งเสร็จทำเสร็จทำไปทำมาเหลือกูคนเดียว <laughs> นอกนั้นไม่รู้ไปไหนหมด <laughs> ทำไปทำมาเหลือคนเดียวไง ผลสุดท้ายไม่เอาแล้วก็ทำคนเดียวซะก็หมดเรื่อง <laughs> เริ่มต้นอย่าไปขอใครนะ การทำงานครั้งแรก
เดี๋ยวพนักงาน
ถ้าทำด้วยเงินอ่อนแอ
อำเภอ แกลงกำลังเข้ามา
เพราะพอไม่มีเงินมันไม่ทำไง แต่ถ้าทำด้วยใจ มีเท่าไรทำเท่านั้น ทำให้สำเร็จให้ได้ พอสำเร็จเสร็จเรียบร้อยมันมีประโยชน์เชื่อเหลือเกินไม่ต้องไปชวนเพื่อนหรอกเพื่อนมาหาเอง เพราะสำเร็จแล้วก็เห็นประโยชน์แล้ว แต่ถ้าทำแล้วยังไม่สำเร็จไปชวนเพื่อนมามันไม่มาหรอก <laughs> มามันก็เอาตัวไม่รอดเพราะไอ้คนทำยังเอาตัวไม่รอดเลย แต่ถ้าสำเร็จแล้วเอาตัวรอดแล้วเป็นต้นแบบได้แล้วไม่ต้องไปชวนเพื่อนเพื่อนก็มาเหมือนฉันนี่แหละฉันไม่ชวนใครหรอกแต่เปิดประตูให้มันฟังไว้ ห้ามไปโทษใครห้ามไปโกรธใครห้ามโกรธเขา ไอ้ที่เขาว่าเราพอเรามันเป็นอย่างนั้นจริงเปล่าให้หันมองตัวเองก่อน แล้วท้ายที่สุดเพื่อนจะเดินเข้ามาทีละคนละคนเมื่อเราทำสำเร็จเรียบร้อยนี่คือการตั้งกลุ่มนะ ให้ตั้งตัวเองก่อน อย่าไปตั้งเพื่อน พอตัวเองเข้มแข็งแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะเดินเข้ามาหาทีละคนทีละคนทีละคนแล้วไม่ทะเลาะกันหรอก เพราะมาพี่มีแต่ให้ มาพับขากลับให้เขาบ้าง มีประโยชน์ให้เขาบ้างพระเจ้าอยู่หัวตรัสเอาไว้ชัดๆว่ายิ่งให้ไปยิ่งได้มา ยิ่งให้ไปยิ่งได้มามีเหลือและแจกเพื่อนซะบ้าง แจกบ่อยๆจะกลายเป็นบารมีเขาเรียกคือทุน และแจกไปเรื่อยๆไอ้ทุนตัวนั้นนะ มันจะกลับมาสั่งสม ทำให้ขั้นตอนต่างๆที่เราทำอยู่คืบหน้าไปทีละขั้นทีละขั้นเศรษฐกิจพอเพียงมีสองขั้น ขั้นที่หนึ่งขั้นพื้นฐานที่แกกำลังจะไปทำที่ดูฉันจบมาเนี่ยพื้นฐานทั้งนั้นแหละ ขั้นที่สองขั้นก้าวหน้ายังไม่ต้องไปมองทำขั้นพื้นฐานให้เสร็จก่อนขั้นก้าวหน้าจะเดินเข้ามาหาเราเอง เงินใครๆก็อยากได้ แต่ถ้าแกเดินไปหาเงินเผลอๆเจอหนี้ แกว่าจริงไหม <laughs> แต่ถ้าให้เงินมาหาล่ะ ไม่มีหนี้หรอก ก็ทำให้เงินมาหาสิ วิธีทำให้เงินมาหาก็ทำตัวเองให้มันพื้นฐานแน่นก็มีกินมีอยู่มีใช้ก็เหลือก็แจกแจกไป ยิ่งให้ไปยิ่งได้มาท้ายที่สุดไอ้คนที่เราให้ไปให้ไปให้ไปเนี่ยกลับมาหมด เหมือนฉันเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย ก็ตังมาหานะ แม้แต่ไม่ยากได้ ก็มา บางทีก็เกรงใจอ่ะ ก็ต้องหลับเอาไว้กลัวเขาโกรธ บางทีลบมา ลบไปนอนอยู่ตรงนู้นก็ตังก็ไปหาเมื่อกี้ลบไปกองปุ๋ย ก็มาสั่งปุ๋ยต่ออีก20 ตัน ก็ไม่ได้รับปากกันหรอก <laughs> แต่ไม่ให้เขาก็โกรธครับบางทีต้องลบไปอยู่ใต้โต๊ะ ลบไปอยู่ใต้โต๊ะก็ตังบางทีก็หมาใต้โต๊ะบางทีก็กัดฟันหลับมันใต้โต๊ะแน่ <laughs> หนักใจอะ <laughs> ลำบากมากแกว่าฉันลำบากมาก <laughs> แม่ไม่อยากรวยก็ถูกบังคับให้รวย แม่ไม่อยากดังก็ถูกบังคับให้ดัง ก่อนอื่นต้องพึ่งพาตนเองให้ได้ก่อนเอาเรื่องที่ตัวเองถนัด เอามาสักคนละเรื่องคนละเรื่องเนี่ยฉันพูดพอประมาณเนี่ยฉันว่าแกเข้าใจแล้ว นะ กลับไปกูทำเหมือนมึงมึงว่าผู้ใหญ่เว้ยกูไม่ยุ่งก็ใครก็ได้